เช้านี้มาทำอาหารกับเนเน่ค่ะ ใส่ลงมาให้หมดเลยค่ะ
ไม่เอา หมูสับ หมูสับ อันนี้ แค่อยาก
เสร็จหรือยัง คนเลย อันนี้ใส่ลงไปด้วยค่ะ
ได้ นี่ค่ะ
ไม่ใช้มือไม่ใช้มือ
เนี่ย
ไม่เดี๋ยวก่อนเอานี่ก่อน
เนี่ย
ค่ะเทลงไปเลยห้ามใช้มือนะคะ ตกเย็นก็พาเนเน่ไปวิ่งแล้วก็พาไปเล่นค่ะ เนเน่ทำอะไรกินคะ จุดไฟหรือยัง
นั่น ไม่มีไฟ
นี่ให้มาม่ากินก้อนหินเหรอเนี่ย ฮะ
กินหน่อยไหน
หนูจะต้มอะไรคะ
เอาหิน
ใส่น้ำด้วย เอาไปผัดเอาไปผัด เอาก้อนหิน1จานค่ะ เอาใส่จานให้หน่อยค่ะ ขอก้อนหินหน่อย โอ้ อันนี้ให้หมามากินใช่ไหมคะ
เอาอีกไหม
อะไรนะ
เอาอีกไหม
โอเค
เดี๋ยว ทำตัดข้าว
โอ้ยมีแต่ก้อนหินน่ะ แล้วไม่กลัวไฟเหรอ
ไอตัว
โอ้โห
ได้
อันนี้คืออะไรคะ น้ำซุปเหรอคะ โอ้ อบ พูดก้อนหินหม้อไฟนี่เอง มาม่ากินได้ไหม
อยากตาม
อ้ำ ปิดก่อนเหรอ โอ้ อร่อยไหม
เจ๊ เจ๊นะ
แม่ค้าร้านนี้ไม่สนใจลูกค้าเลยนะ
ยังเจ
ลูกค้าไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไม่ได้ จะตัดได้เลย
ทำกับข้าวอยู่เหรอ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แม่เล็กและน้องเนเน่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ